V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย กรุงศรี เอส เอ็ม อี รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่
ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ
ทุกครั้งที่เธอ ปวดร้าว หมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป
วันเวลาที่แสนมืดมน ก็คงจะเดินผ่านไปช้าๆ จนเธอเองลืมนึกไปว่า ได้เดินมาไกลเท่าไร
จนเธอเองมองข้ามบางอย่างนั่นคือพลังแกร่งกล้าใน
ในสัปดาห์นี้เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์โชว์ของโค้ชก้องจริงๆครับ เพราะนอกจากโชว์กับวงนูโวแล้ว ยังรวมไปถึงโชว์ของทีมอีกด้วย
และในวันนี้ เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ
วันนี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ของสหรัฐเลย
ครับ ครับผม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งโชว์เต็มๆของนูโว
อืม
นะครับ แล้วก็รวมไปถึงโชว์รวมของพี่ก้องด้วยพูดถึงนูโวก่อนครับ
ครับ ครับ
วันนี้นูโวได้มีโอกาสมาโชว์เปิด
อืม ใช่
ก่อนจะเข้าสู่การแข่งขัน
ครับ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับพี่
ก็ทาง The Voice เชิญมา พี่โอเชิญมา ก็รู้สึกขอบคุณนะครับ ขอบคุณรายการ The Voice ที่ให้เกียรติเชิญ นูโว มา Hall of Fame รู้สึกเป็นเกียรติมากได้มาออกรายการ The Voice ทุกๆคนก็ฝากขอบคุณ The Voice มาครับ
นี่
นี่
ทุกคนได้เห็นตำนานเลยอะ
อ่า ครับผม
ยุคบุกเบิกเลยอะ
ก็ไม่นานขนาดนั้นหรอก
อ๋ออ๋อไม่ได้นานมาก
ครับครับยี่สิบกว่าปีเองครับ
ไม่กี่ปีเอง <laughs>
และในวันนี้ เธอนั้นจงอยากยืน
แล้วโชว์รวมของพี่ก้องวันนี้
อืม อืม
ถือว่าเป็นโชว์รวมที่แบบดู ดูเรียบง่ายแต่ว่าได้ใจคนดูทั้งประเทศทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ
อืม ก็ ก็เลือกเพลงพี่เบิร์ดมา ก็รู้สึกว่ามันเป็น
ครับ
เป็น เป็นความหมายดี มันเป็นการให้กำลังใจน้องๆ มันก็เหมือนกับผมอยากจะบอกให้ทุกคนแบบ นะ สู้ต่ออุปสรรคต้องฝ่าฟัน ก็เป็นเพลงให้กำลังใจ เพลงดีๆ พูดจาให้กำลังใจกัน
อืม
ครับ
ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ ด้วยตัวเอง
เรามาฟังความรู้สึกของหนุ่มบอมกันดีกว่าครับว่าทำไมถึงมาพร้อมกับเพลงความคิด
รอบนี้บอมไม่อยากร้องเพลงลูกทุ่งเพราะว่ารอบรอบที่แล้วบอมร้องไปแล้วครับก็เลยอยากร้องเพลงสตริงบ้าง อยากเปลี่ยนแนวครับ ถ้าถามว่ากดดันไหมก็ไม่กดดันครับ เพราะว่า อ่า แฟนคลับพี่สแตมมีเยอะก็อยากจะแย่งบ้างครับ <laughs> อยากจะแย่งแฟนคลับพี่แตมอะครับ เมื่อกี้ตอนซ้อมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ก็ให้เป็นคงเดิมครับร้องแบบคงเดิม แต่ก็ แต่ขึ้นเวทีไปต้อง มีอารมณ์มากกว่านี้ครับ
เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้